สบายดีบายทันสวัสดีจ้า วันนี้ป้าทันก็มาเที่ยวบ้านเพื่อนเนาะที่จังหวัดสระแก้ว ตำบลท่ากระบากเนาะป้าทันก็ มาจกเอาบอนเมจิกของนางกลับไปเลี้ยงที่บ้านเนาะ นี่คือต้นแม่ของเขา ป้าทันก็ จกมาจากตรงนี้ แล้วก็มาใส่ตรงนี้เอาไว้ เพื่อที่เอากลับไปเลี้ยงที่บ้านจ้า เรียกว่าถ่ายกันท่ามกลางฝนฟ้าคะนองเลยพี่น้องจ๋าฝนทำท่าจะตกแต่มันไม่ตกจ้า สบายดีบายทันสวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าคลิปนี้เนาะป้าทันก็เอา Black Magic ของป้าทันมาอวดจ้า Black Magic ต้นนี้ป้าทันก็ตัดแบ่งมาจากต้นของบ้านเพื่อนที่ป้าทันไปบ้านเพื่อนเมื่อวันที่ 2 มกราคมเนาะปีใหม่ ซึ่งตอนนี้ป้าทันก็มาปลูกป้าทันก็เปลี่ยนกระถางน้องเขาหลายรอบแล้วแหละ ต้นแม่ของเขาอะดำนะจ๊ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าป้าทันมาปลูกอะ ใบมันยังไม่ดำ หรือว่า มันยัง เจอแสงไม่พอพี่น้องจ๋าเขาบอกว่าแบล็คเมจิกเนี่ยเราต้องปลูกกลางแดดเนาะ
เลี้ยงอยู่
ป้าทันก็ปลูกไว้เนี่ย ใต้ชายคาของหลังคาแบบนี้จ้ะพี่น้องจ๋า
เลี้ยงอยู่ชายคา
เขาก็จะเจอแดดช่วงเช้าช่วง
น้องไปส่องท้องฟ้า
บ่ายๆนิดๆนะแต่ก็เจอไม่เต็มที่มันก็เลยไม่ดำอ่ะจ้ะพี่น้องจ๋า
ก็ดำ
ก็บ้านป้าทันมันก็
แต่
มีพื้นที่หน้าบ้านนิดเดียวเนาะเนี่ย แต่ว่ามันก็ เลี้ยงง่ายนะจ๊ะพี่น้องจ๋าป้าทันนี่เทน้ำไว้ชุ่มชื้นเลยแต่ว่าวันนี้ป้าทันไม่ได้เทใส่เขาเนาะ2 วันแหละ น้องเขาก็เลยแห้งมันก็จากที่มาต้นเล็กๆน้องเขาก็ต้นโตแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า Black Magic ของป้าทัน แต่มันไม่ black จ้ามันเป็นเขียว <laughs> แต่ว่าป้าทันเชื่อว่าต่อไปน้องคงต้องดำเหมือนต้นแม่เขาแน่ๆเลยจ้าป้าทันก็จะพยายามที่จะเอาน้องเขาตากแดดให้มากๆแต่ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนถึงตรงนี้ Thank you for watching. See you later. ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าทันด้วยจ้า